ทุกคนช่วยด้วย สวัสดีค่ะ วันนี้ครูก้อยพาเข้าครัวนะคะ เมนูวันนี้มาพร้อมกับการปวดแขนกันเลยทีเดียวค่ะ บอกเลยว่าเมนูนี้เด็กๆชอบนะคะ แต่ที่โรงเรียนจะไม่ค่อยทำบ่อยนะ เนื่องจากว่าเป็นเมนูที่ไม่อยากให้เด็กทานมากเท่าไหร่นะคะ เตรียมตัวเรียบร้อยแล้วไปลุยกันเลยค่ะ สู้ๆ นี่นะคะ เป็นมาม่าที่พระท่านมอบให้นะคะ เราก็นั่งทำการแกะค่ะ แกะเรียบร้อยก็ขอชิมหน่อยนะ มันหอมดีอะ หิวข้าวด้วย เก็บขยะให้เรียบร้อยเลยจ้า จากนั้นนะคะ ก็มาตอกไข่ ก้อยตอกไข่มือเดียวเป็นตอนอยู่ที่โรงแรมค่ะ เมื่อก่อนก้อยเคยเป็นกุ๊กมาก่อนนะทุกคน นี่นะคะ เราก็ทำการต้มมาม่าค่ะ จากนั้นนะคะ ก็นำผักไปล้างค่ะ เพื่อที่จะหั่นนะคะ มาดูกันว่าวันนี้เด็กๆจะชอบกันแค่ไหนนะคะ วันนี้ก็ทำหม้อใหญ่เลยนะ ผัดทั้งหมด 2 กระทะนะคะ แน่ แอบเอารากขึ้นฉ่ายไปปลูกที่บ้านด้วยค่ะ นี่นะคะ เราก็หั่นผักให้เรียบร้อยเลยค่ะ หั่นไปหั่นไปค่ะ หั่นเร็วเกินไประวังโดนนิ้วนะก้อยเอ้ย ไม่โดนค่ะ ไม่โดน ไม่ต้องกลัวนะ รู้ว่าทุกคนแอบเสียวเวลาครูก้อยจับมีดใช่ไหม ครูก้อยเองก็แอบเสียวเหมือนกันค่ะ เวลามาดูตัวเองแบบนี้นะ นี่นะคะ เราก็หั่นแครอทค่ะ โดยแครอทเรานะคะ ก็ไม่ได้แกะสลักนะ แต่ว่าก็ทำลวดลายให้มันน่ากินนิดนึงนะคะ แอบทำสวยเผื่อเด็กจะชอบกินบ้างนะคะ นี่กระทะใหญ่ของเรามาแล้วค่ะ มาเลยวันนี้ผัดสองกระทะใหญ่ๆเลยค่ะ เจียวกระเทียมให้หอมค่ะ จากนั้นใส่ไข่ลงไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยหมูค่ะ ใครจะใส่อะไรก่อนก็ได้นะคะ แต่ก้อยจะทำแบบนี้เพราะว่าก้อยไม่อยากให้ไข่ไปเกาะกับหมูนะคะ ซึ่งมันจะเป็นแฉะๆนะ มันจะไม่อร่อยค่ะ จากนั้นตามด้วยผักค่ะ แล้วก็ปรุงรสให้เรียบร้อยเลยนะคะ กล้ามขึ้นกันเลยทีเดียวทุกคน แต่ก็ดีใจค่ะ ถ้าเด็กๆชอบ ครูก้อยก็ชอบทำค่ะ นี่เลยจ้า กระทะแรกของเรา ผัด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  มาแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้ว อันนี้กระทะของน้องเด็กเล็กนะคะ จะไม่ใส่พริกนะ แล้วก็ใส่ผักน้อยด้วยค่ะ จากนั้นเราก็ไปเก็บใบกะเพรานะคะ เพื่อที่จะมาผัดให้เด็กโตค่ะ มาดูว่าเด็กชอบแค่ไหนค่ะ
รอบไหนแล้ว สามครับ โอ้โห อร่อยปะ อร่อย เฮ้ย เต็มรอบสามแล้ว
สามรอบ แล้ววันนี้ทำเยอะมาก มีห่อกลับบ้านด้วย จากนั้นก็มานั่งสอนค่ะ หัวฟูๆแบบนี้เลย บ๊ายบาย
แหล่งธรรมะ
ถ้าใผไปแอ่วบ้านเฮา จะปาเปิ้นไปผ่อดอยสุเทพ